ดีวันอังคารนะคะที่ 22 นะคะ 22 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เรามาส่งบินมี 5 คนนะคะ ไปโรงงานก่อสร้าง แม่นบอไปก่อสร้างแม่นบอพี่มาแต่จังหวัดใด
พะเยาครับ
พะเยาเนาะมาจากพะเยา อันนี้ได้มาจากจังหวัดอะไร
มาจากจังหวัดบึงกาฬครับ
บึงกาฬอำเภอหยัง
อำเภอโซ่พิสัยครับ
โซ่พิสัยเนาะอันนี้ได้มาแต่จังหวัดใด
อุดรครับอำเภอดุงครับ
อุดร บ้านดุง
บ้านดุง
ไปงานหยังนี่
งานก่อสร้าง
ก่อสร้างเนาะเอออันนี้เด้
ขอนแก่นครับผม
อันจังหวัดหยังเกาะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นบ้านใด
โคกโพชัยครับผม
อิหยังวะนะ
โคกโพชัยครับ
อ๋อโอเค อันนี้ได้มาแต่จังหวัดใด
สารคามครับ
สารคามอำเภอหยัง
อำเภอบอระเบือครับ
บ้านหยังเกาะ
อำเภอบอระเบือครับ
บอระบือโอ้
ให้น้องบันบันกับน้องเกดถ่ายให้พ่อเลยเด้อ
<laughs> เด้ เออพ่อสิได้บินแล้ว
พ่อใกล้สิได้บินแล้ว
เออ ดีใจบ่ดีใจบ่ได้บินแล้ว
ดีใจครับ
ดีใจอยู่เนาะเออ
ครับ
มาขอถ่ายรูปเด้อหนึ่งสองสาม โอ้ มาถ่ายรูปเด้อ ขยับเข้าไปเลย พี่เคยไปไต้หวันไหม
ไม่เคย
ไม่เคย อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอ อ๋อ รอนานไหม
ประมาณ เกือบ3 เดือน
เกือบ3 เดือนอยู่เนาะ อ๋อ แล้วเคยไปเคย คืออยู่บ้านทำก่อสร้างอยู่แล้วใช่ไหม
งานอยู่บ้านก็ทำไร่ทำสวน
อ๋อทำไร่ทำสวน อันนี้ก็คือครั้งแรกเนาะ อ๋อ ลองดูมา ยืนรอตรงนี้เดี๋ยวพี่จะขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ เออ อันนี้อยู่จังหวัดหยังเกาะ
จังหวัดบึงกาฬครับอำเภอโซ่พิสัยครับ
บึ โอ้ ดีใจบ่ได้บินแล้ว
ดีใจครับ
ดีใจอยู่เนาะ
ครับผม
เฮาเฮ็ดก่อสร้างอยู่แล้วบ่หรือว่าจังไหน
เคยเฮ็ดอยู่แล้วครับ
อ๋อ ก็คืออยากลองไปเมืองนอกเบิงเคยไปบ่เมืองนอก
ครับผม บ่ครับประสบครั้งแรกครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยอ๋อมีครอบครัวไป
ครับผม มีแหละครับ
อ๋อ มีแล้วเนาะโอ้
ครับผม
เออ ลองเบิ่งเด้อ
ครับผม
ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเนาะ ก่อสร้างไต้หวัน ไปก่อสร้างอีหยังนี่รู้บ่
เฮ็ดสนามบินครับ
ฮะ
ไอ้เฮ็ดโรงไฟฟ้าครับ
โรงไฟฟ้า เออ อย่าลงเด้อ อย่าลงเด้อ มาอย่ามาพี่ ยืนชิดๆกัน เดี๋ยวเจียนนั่น อันนี้อยู่จังหวัดหยังเกาะ
อยู่อุดรครับ
อุดรเนาะ เป็นหยังจังเลือกไปก่อสร้าง
ไอ้มัน
ได้บินไว้บ่
ถนัด แม่นครับได้บินไวแล้วก็
อ๋อ เออ
ถนัดทางนี้นำครับ
ถนัด อ๋อ ถนัดก่อสร้าง อายุเท่าไหร่นี่
อายุ35ครับ
อ๋อ 35โอ้ มาพี่ มาพี่ เดี๋ยวสิถ่ายรูปเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายรูป พี่ถนัดก่อสร้างบ่นี่ไปนี่ เคยเฮ็ดบ่
เคยเฮ็ดแต่โรงงานครับผม
เคยเฮ็ดแต่โรงงาน อันนี้ลองเบิ่งเด้อ
ผมว่าเฮ็ดได้ครับ
เออ ลองเบิ่งเฮ็ดได้อยู่ดอกงานมันบ่หนักดอก ลองเบิ่งลองเบิ่ง
2 ปีครับ
ยืนชิดๆกันไว้เดี๋ยวสิขอถ่ายรูปหมองนี่ยับมานี่ ยับมาอีกจักหน่อยเด้ พี่ยับมาอีกจักหน่อยเด้ ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเตรียม ตรงนี้เดี๋ยวผมบอกนะ มีเอกสารแบบนี้ด้วยมีสองอย่าง เอกสารตรงนี้มันมีอยู่สองอย่างอ่านตรงนี้เอกสารเนี่ย ให้นายจ้างเห็นบ่อันนี้เขียนว่าไม่ให้นายจ้างเห็นบ่มีสองอย่าง อันนี้ให้ถือติดโตติดโตแล้วที่นี่เสื้อเขาเนี่ยข้างในมันจะมีกระเป๋า ลง มีกระเป๋าข้างในเห็นบ่เออให้เอาอันเนี้ยใส่ไว้ตรงนี้เพราะว่าเวลาตมไต้หวันเขาถาม เนาะเออเตรียมส่วนอันนี้ให้เอาใส่กระเป๋าอันนี้เนาะเนี่ยเข้าใจบ่ อันนี้ให้เอาติดโตเด้อไม่ให้นายจ้างอันนี้เอาใส่อันนี้เนี่ยกระเป๋าแล้วเอาใส่ไว้พอนายจ้างมารับเข้าเขาจะเอาให้เพิ่นส่วนอันนี้เนี่ยเอาติดโตอย่าไปลงว่างใส่ว่างใส่บ่ได้เด้เนาะซิมเปลี่ยนหรือยัง ยังบ่เปลี่ยนเออเดี๋ยวเข้าไปในเขตพากันเปลี่ยนเนาะประกาศเข้าไปมาถามตมผู้ใดคน ใส่เสื้อไว้ อันนี้เก็บใส่อันนี้เด้อโอเค โชคดีเด้อพี่เด้อโชคดีจ้า
โชคดีเดินทางปลอดภัยครับ
อ้าวโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยจ้า
เดินทางปลอดภัยครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ้าวโชคดีนะคะจ้าขอบคุณค่ะ
ปลอดภัยครับผม
โอเคโชคดี
โชคดี
เดินทางปลอดภัยเด้อหาเงินมาหลายๆเด้อ
หาเงินมาหลายๆเด้อ